เทพแพนก็เคยอกหักอยู่เหมือนกันครับ เนื่องจากครั้งหนึ่งครับ เทพแพนเคยได้ไปตกหลุมรักนางไม้ตนหนึ่งที่ชื่อว่าซีริงซึ่งเป็นลูกของเทพเลดอน เทพเจ้าประจำแม่น้ำเลดอน ซีริงผู้เลอโฉมนั้นนะครับ สิงสถิตอยู่ในป่าลึกที่ผู้คนไม่อาจจะเข้าถึงได้ โดยซีริงอ่ะมีความภักดีต่อเทพีอาร์ทิมิสเป็นอย่างมาก และได้กล่าวคำปฏิญาณว่าจะถือพรหมจรรย์ไปตลอดชีวิต เทพแพนนั้นตกหลุมรักซีริงและคอยตามจีบอยู่ตลอด แต่ว่าซีริงก็ไม่เคยยอมแพ้ให้กับลูกตื้อของเทพแพนเลยครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง เทพแพนได้ทำการไล่ตามซีริงไปอย่างไม่ลดละ จนข้ามเขตป่าอาคาเดียน ซีริงเองครับที่หนีมาอย่างหัวซุกหัวซุนจนมาถึงแม่น้ำเลดอน ซึ่งเป็นอาณาเขตของพ่อ ซีริงก็ได้ทำการวิงวอนร้องขอความช่วยเหลือจากเหล่าพรายน้ำ และพวกพรายน้ำก็ตอบรับ พรายน้ำช่วยเปลี่ยนซีริงให้กลายเป็นต้นอ้อเพื่อหนีจากเทพแพน